อ่ะโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนเลยนะครับ ก็มาวันนี้ยังไม่ได้รีวิว Evo Dark Gaia นะ แต่วันนี้ผมมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า อยากทำนะครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิว แต่ว่าจะมาทำเว้นไอ้นี้ นะมันคือ ตัวละครอะไรไม่รู้นะ แต่ ผมชอบการ์ดแนวเนี่ยเออมันดู น่ารักดีนะครับ และดูภารกิจที่มันให้ ถ้าปิดการ์ดได้คือได้หมดนี่เลยเหรอ ให้ login อย่างเดียวเลยเหรอสามสิบสามวัน สามสิบสามวันเลยเหรอ โอ้แต่เว้นนี้มันอยู่ถึงวันไหนเนี่ย เว้นนี้ เว้นนี้มันอยู่วันที่สามถึงวันที่สิบเจ็ด ประมาณสิบสี่วันมั้ง นะครับ ประมาณสิบสี่วันให้หาการ์ด เอาแต่ว่า login มันสามสิบสามวันเลยนะ หรือว่า หรือว่าอันเนี้ย มันไม่มีวันหมดอายุ น่าจะอีกนานเลยนะครับ เพราะว่ามันดูดิให้ login อย่างเดียวเลยสามสิบสามครั้ง สามสิบสามวัน แต่เว้นมันอยู่ถึงแค่สิบสี่วันไง อืม ผมเลย อันนี้น่าจะแบบไม่หมดพร้อมเว้นมั้ง อีเวนต์นี้หมด ภารกิจก็น่าจะยังอยู่นะ ตามที่ผมคิดนะ เพราะว่ามันให้ login หลายวันมากเลยสามสิบสามวันเลยนะครับ มันนานกว่าเว้นอีก อืม เว้นเนี่ยมันอยู่สิบสี่วัน ก็มาเดี๋ยววันนี้เรามาทำเว้นพวกนี้กันนะครับ จากที่ผมอ่าน skill ดูอะ ถามว่ามันน่าทำไหม มันก็ skill มันก็ดีแหละครับ มันก็ skill โจมตีดีนะ โดยเฉพาะตัวเนี่ยเดท นอกจากให้ไฟมาเก้าห้าแล้วเนี่ย ยังให้ป้องกันขโมย marble มาห้าห้าเยอะกว่าตัว meta อีกนะ <laughs> ตอนนี้มีแค่โคนะครับที่กันห้าห้าผมสนสนใจไอ้นี่มากเลยไอ้กันห้าห้าเนี่ย มันดีนะครับ skill เนี่ย เออ แต่ว่าให้ skill มาน้อยไปหน่อยนะ อืม ถ้าให้พวกเนรเทศแถมมาอีกสักอย่างเนี่ยจะจัดจี้ได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้ทอยหน้าหลังก็ไม่มีนะครับ อืม แต่ดีมิโร่ซูเปอร์ แล้วก็ตกเมืองได้เงินนี้ อันนี้อันที่จริงไม่ต้องใส่มาก็ได้เนาะถ้าใส่เป็น skill อื่นก็จะแบบ ดูดีขึ้นนะ มันให้ใช้กี่อันนะครับ ร้อยห้าสิบอัน จริงปะเนี่ย ร้อยห้าสิบชิ้นเลยเหรอ แต่ว่าถ้าปิด ถ้าปิดตัวนี้ได้ก็คือได้ครบทุกอันเลยนะ เพราะว่าแรกมันก็ไม่หายนะครับดูดิ แรกพวกนี้ก็ไม่หายแสดงว่า ถ้าทำอันนี้ก็คือได้ครบหมดทุกอย่าง รวมๆแล้วก็น่าจะคุ้มอยู่นะ ของก็เยอะอยู่ มีเพชรมีอะไรและ ภารกิจใน quest เมื่อกี้นี่อีกนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูร้อยห้าสิบ เก็บสูงสุดร้อยห้าสิบเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะปิดไปเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องรีบก็ได้นะ มันมีทั้ง login ทั้งไอ้นี่นะไม่ใช่ login ดิอีเวนต์เล่น มีทั้งอีเวนต์เล่น มีทั้งร้านค้าแพ็กเกจนะครับ ไม่ต้องรีบ มันอยู่ตั้งสิบสี่วันนะครับ ไอ ดี หลักผมก็ไม่รีบ ผมก็เก็บเรื่อยๆนะ แต่อันนี้ผมจะมาทำ ไอ ดี ลองให้ดูว่า แพ็คที่มันขายอ่ะ มันให้เท่าไหร่นะครับ อย่างอันนี้ เล่นหนึ่งครั้งใช่ไหมได้แล้วใบหนึ่ง ก็เท่ากับว่าสิบสี่วันน่าจะได้สิบสี่ใบ ก็ไม่เยอะนี่หว่าแล้วต้องต้องเติมเพิ่มไหมนะ มีใครแบบ มีใครนี่ไหม มีใคร โอ้โหกูติดอ่างมีใครทำเว้นฟรีแล้วไม่เสียตังค์สักบาทไหมปิดตัวสุดท้ายได้อะ ถ้ามีฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ มันร้อยห้าสิบใบเลยนะอันนี้ได้เท่าไหร่ อันนี้ผมซื้อแล้วยังไม่ได้เปิด ขั้นต่ำสองใบ สองถึงห้าใบ สมมุตินะต่ำๆได้สองหมดเลยเนี่ย ยี่สิบแพ็ค ก็คือได้สี่สิบใบโอ้โหยังห่างไกลอยู่นะ อย่าบอกนะต้องมาซื้อพวกนี้เพิ่มอีกอะ จริงปะเนี่ย ถ้าตัวละครเติมเอาผมว่าไม่ไม่ไม่น่าทำเท่าไหร่นะถ้าต้องเติมอะ ถ้าใช้เพชรอย่างเดียวยังพอว่านะ แต่ถ้าใช้ตังค์ด้วยเนี่ยมันควรจะ skill ดีกว่าเนี้ย อืมอันนี้มีแต่โจมตีครับป้องกันไม่มีป้องกันมีน้อยอะดิเออมีน้อยโดนเขาสวนก็ ตายง่ายนะครับเป็นตัวที่แบบตายง่ายพอสมควร อืม มาเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คเนี่ย สองหมื่นเพชรเนี่ยเรามีพอดีเลย แพ็คละพันนะครับ สิบแพ็คก็หมื่นยี่สิบแพ็คก็สองหมื่น มันรีทุกวันป่าวะไอเนี่ย ไม่รู้นะครับแต่เนี่ยเราซื้อไปแล้วแสน ที่จริงอันแสนเนี่ยน่าจะซื้ออีกยี่สิบนะครับมันจะได้แบบ สมดุลหน่อย อันนี้ซื้อมาได้แพ็คเดียวเนี่ยดูดิเปิดได้กี่อันวะ น่าจะสองแหละ ดูดิได้สอง เท่ากับว่าตอนนี้เรามีเท่าไหร่ อ้าวเพิ่งจะได้ใบเดียวเองเหรอเอ้ยสองใบเองเหรอยังไม่ได้รับ มีใครทำบ้างครับเวนนี้ ใช้ตังค์ไปเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่อ่ะ คือผมคิดว่า ถ้าใจเย็นๆเก็บไปเรื่อยๆน่าน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าแพ็กมันรีไหมนะครับไอ้แพ็กพันเพชรอ่ะ มันจะรีมาให้ซื้ออีกไหม มาเรามีสามใบแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาซื้อ แพ็กไอ้นี่นะครับมา สองหมื่นจัดไปเลยเดี๋ยวจัดหมื่นแรกก่อนดีกว่าไม่เสียดายเพชรหรอกมา อย่างน้อยก็ ไม่ได้ ไฟก็ได้ตัวอื่นอยู่นะครับ หมื่นเพชรดูซิ ถ้าได้ห้าชิ้น ห้าชิ้นทั้งหมดยี่สิบแพ็ค ก็ได้ร้อยแค่ร้อยเดียวก็ยังไม่ได้อยู่ดี อันนี้คือห้าชิ้นทั้งหมดเลยนะ คือมันต้องทำยังไงเพิ่มอ่ะ มันให้เก็บร้อยห้าสิบเลยเยอะไปเปล่า หรือผมเข้าใจผิดวะ ก็มันเขียนว่าร้อยห้าสิบอะ เข้าไปดูใหม่ดิ เนี่ย อันเนี้ยสะสมสอง สองชิ้น อันเนี้ยห้าชิ้น อันเนี้ยสิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ เออ ร้อยห้าสิบ โอ้โห ให้ใช้เยอะจัดเลย อ่ะ หมื่นเพชรแรกเรา ดูซิ มันคุ้มไหม มีจี้เช่ามาด้วยนะครับ เกมแจกจี้เช่าสุดยอดเลย อ่ะ สองถึงห้า ก็ได้สอง สองถึงห้า ก็ได้สอง น่าจะสองทุกแพ็คแหละมั้งเนี่ย โอ้ สอง ปั๊บปั๊บ ตาม step เลยครับ โอ้โห ใครปิดไปเท่าไหร่เนี่ย ใครปิดไปแล้ว ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ปิดยังไงและปิดไปเท่าไหร่นะครับ ใช้เพชรอย่างเดียวไหมหรือใช้ตังค์ด้วย อันที่สงสัยนะครับ ถ้าใช้ตังค์ผมขอไม่ทำแล้วกันนะ เพราะว่า โอ้โห ซื้อมาก็ skill น้อยเกินนะ ไม่ได้ว่ามันไม่ดีนะ แต่ skill มันน้อยเกินไป เอ้า โอ้โห ฟุกได้สามเฉยเลย และดีใจทำไมนะครับ เราเปิดได้สองมาตลอดเลย มาเราได้ประมาณยี่สิบห้าใบแล้ว ยี่สิบสี่เดี๋ยวไม่ถึงยี่สิบห้าด้วย โอ้เพิ่งได้แค่นี้เหรอ โอ้ ได้ออฟโหดมานะครับ ออกกอแปดสิบ แปดห้ายังไม่ออกเลย แล้วได้ห้าร้อยเพชรมา อ่ะ เราได้คริสมาแล้ว อันนี้คือ อ่ะ เราได้โอลิมปิกมาแล้ว เออ อย่างน้อยมีโอลิมปิกไว้เล่นอยู่ แต่ว่าไม่มีแปลนให้ ต้องมาหาแปลนใส่อีก โอ้โห เปลืองช่องอีก เออ ขาดอีกเท่าไหร่ สามสิบ เราได้จี้นี่เหรอ ระเบิด โอ้ อ่ะ เราเปิดอีก สองหมื่น สองหมื่น อ่ะ เอาให้ครบ สองหมื่นเลย พันเพชรเลยนะ มันแพงนะ สองหมื่น การ์ดก็ skill ดีแต่ skill น้อย ดูแบบ แต่ถ้าได้เล่นคนสองก็ตายได้อยู่นะ ถ้าเอาไฟไปอะแต่มันก็โจมตีไม่หนักเท่าเดทครับ มีแค่ไฟ เดินผ่านก็ต้องหาจี้ใส่อีก จี้สาบ จี้เตะอีก ไหนจะเนรเทศอีก กลัวเขาสวนนะครับ อ่ะ เหลือเก้าร้อยเพชร อ่ะ หมดละ เราเหมาหมดแพ็คเลยเนี่ย อันนี้เราเหมาหมดแพ็คเลย เดี๋ยวผมขอคำนวณก่อน ถ้าอย่างละสองเลยนะ ต่ำๆเลยสองเลย อันเนี้ยอีกยี่สิบใช่ไหม เพราะซื้อได้สิบแพ็ค ยี่สิบ อันนี้ สี่สิบหรือเปล่า เพราะให้สองแพ็ค แต่ราคาก็พุ่งขึ้นมาประมาณเก้าสิบเก้าบาท หู แพ็คละเก้าสิบเก้าบาท สมมตินะ สมมตินะ เราคำนวณเล่นๆ อันนี้ยี่สิบ อันนี้สี่สิบ อันนี้หกสิบ รวมกันหกสิบบวกสี่สิบเป็นร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบ เออว่ะ ถ้าใช้ตังค์ซื้อ ขั้นต่ำถ้าได้สองใบนะขั้นต่ำต่ำๆเลยสองใบอะ ไม่ได้ใบอื่นเพิ่มมาเลยใช้เงินประมาณเท่าไหร่วะ อันนี้เก้าสิบเก้าคูณสิบโอ้โหอันนี้ก็พันเลยมั้งเนี่ย ยังไม่รวมอันนี้อีกโอ้โห โอ้โหสองสาม สามสี่พันเลยมั้งเนี่ยรวมรวมแล้วเนี่ยโอ้โหคิดเลขไม่ถูกเลย จริงปะเนี่ยใครทำแล้วคอมเมนต์ด่วน <laughs> รออ่านอยู่ ไปเปิด ได้สองใบอีกแก เราจะได้เล่นสักอันไหมเนี่ย ถึงแพ็กมันรีให้ซื้อ วันหน้า มันก็ต้องใช้อีกสองหมื่นเพชร เบ็ดเสร็จประมาณหกหมื่นมั้ง เจ็ดแปดหมื่น หกหมื่นเจ็ดหมื่นโห ได้ตัวพวกนี้มาคุ้มไหมเนี่ย สี่สิบสี่ใบ ห้าสิบใบอ่ะเราได้ดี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 นี่คือ ดาบ ไนกี้เก้าห้าเท่าตำนาน อืม ไม่มีการขโมยเล่นยาก เจอ เอลลินอีก อืม ผมเหมือนเห็นแมงกะพรุนตัวหนึ่งนะนี่ไง อันนี้ดูน่าสนใจอยู่นะแมงกะพรุน มันคือตัวอะไรวะนาโอมิ เอลโลนี่ตัวสุดท้ายคือวินเทอร์ ดีดีตอนนี้เราได้เนี่ยแหละทริส อันนี้พวกนี้คือเราเราแลกได้เลยอะ แลกได้ครั้งละหนึ่งมันไม่หายนะมันไม่หาย กดแลกไปเลยซื้อมาแล้ว คุ้มไหมใครว่าคุ้มบ้างครับผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มมาดิ แต่มันก็น่าสะสมแหละเออมันคุ้มคนละอย่างถ้าคุ้มคุ้มไอดีโหดก็อาจจะไม่คุ้มอ่ะแต่ถ้าคุ้มเล่นสนุก แล้วก็ได้การ์ดสวยก็ก็คุ้มนะถ้ามองในมุมนี้ ผมก็อยากได้อยู่ โอ้ skill ตัวนี้เกือบดีแล้วนะเกือบดีแล้วชอบ skill อยู่ขาดไปนิดหนึ่งช่องเนี้ย โผล่ขึ้นมาอีก skill หนึ่งจะดีมากไอ้ตกเมืองได้เงินไม่ต้องให้มาหรอกเอาอย่างอื่นใส่มาจะโหดเลย อืมที่จริงตัวใช้ตังระดับนี้นี่ควร ควรจะโหดกว่านี้นะ ใช่ไหม คุมเต่าห้าเลยเหรอ เอาไปใส่กับอะไรดีวะ เอาใส่ตัวที่ไม่มีคอร์สเนี่ยใส่ไกอาเหรอ <laughs> โอ้ใครปิดไปเท่าไหร่เนี่ยอย่าลืมมาพูดคุยกันนะครับอันนี้คือ คืออะไรวะ อ๋อ อันนี้คือเก็บห้าเก็บสิบโอ้โหร้อยห้าสิบมันใครปิดบ้างเนี่ย มันมีใครทำไหม อัญมณีแปดอันนี้ใส่ได้ทุกตัวไหมหรือใส่ได้แค่ตัวพวกเนี้ย รูนกันย้ายแล้วก็ไอ้นี่ ตอนนี้เราได้คริสมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเราเราลองจัดเซตดูดิ อ่ะเราเหลือพันเก้าเนี่ย ที่จริงเพชรเราเก็บไว้ทำจี้นี่ไอดีโหดเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อความชอบ <laughs> โอ้จะสำลักน้ำลายตายคริสนะครับ เขามีโล่อะไรใช่ไหม หมวกกันเอฟเฟกต์เราอยู่ไหน นี่ มีกันเอฟเฟกต์แล้ว มีจัดโอลิมปิกแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะก่อนลอยฟ้าเนเทศ กันวิกยังไม่มีใช่ไหมอ่ะกันวิกขัง แปนไม่มีอีก อยากใส่บัตรเชิญนะเอาใส่บัตรเชิญแทนอะไรดีวะ ขังจำเป็นไหมเนี่ย เอาออก ยูนิคอร์นดีกว่า แล้วก็แปน ได้เรื่องไหมเนี่ย เซตนี่โอเคป่าวะ แต่จี้ไอดีเราก็ไม่ได้ดีกว่านี้แล้วอยากใส่บัตรเชิญอยู่แต่ว่าไม่มีที่แล้ว ไม่มีแปนในตัวเหรอไหนอ่านใหม่ดีมีอะไรบ้าง โล่ซุปเปอร์ ตกเมืองได้เงินแค่นี้แล้วก็มีสลายดูดสลาย โอ้โห skill น้อยมาก skill ดีนะ แต่ให้มากระจึ้งหนึ่ง โอ้ ไม่รู้จะจัดเซตยังไงเลย เล่นยากอะเนี่ย ลูกเต๋าใส่ไป ถ้าถ้าไปเล่นด่านลูกเต๋าก่อสร้างก็ไม่ต้องเอาแปนไปก็น่าจะเล่นง่ายกว่านี้ เอาบัตรเชิญไปแทนอย่างเงี้ย เออ เอาไปเล่นลูกเต๋าก่อสร้าง ดีเปล่าวะ เน้นทอยคนสองเอาเพราะทอยคนแรกด่านลูกเต๋าก่อสร้างยังไงก็ตายนะครับ โดนเขาคอมโบรัวๆ อืม อ่ะ เอาหลักๆแค่นี้ก่อนละกัน โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาวิธีก่อน ผมขาดอีกเท่าไหร่เนี่ย เพิ่งได้สี่สิบสี่ใบ หมดไปสองหมื่นเพชร <laughs> หมดไปสองหมื่นเพชรกับหนึ่งแสนทอง ถ้าเล่นสิบสี่วันได้วันละใบใช่ไหม วันละใบสิบสี่ใบ เพิ่มเข้ามาก็เป็นห้าสิบแปด ยังไม่ถึงครึ่งอยู่ดี ทำไงถึงจะปิดตัวนี้ได้อะ อันที่จริงไม่ได้โหดเวอร์อะไรเลยนะ skill ดีอยู่แต่ไม่ได้โหดเวอร์ ทำไมให้ทำยากจังวะ ยากกว่าตัว ตัว meta อีกนะ ยากกว่าโคอีกมั้งเนี่ย ยากกว่าโค ยากกว่าเดท ยากกว่าฮิลด้า ยากกว่าทุกตัวเลยมั้งเนี่ย เดทล่างจริงยังไม่ยากเท่าไอตัวนี้เลยบอกไว้ก่อน ถ้าใช้ตังค์อะนะ หรือว่าแพ็กมันจะรีโหสองหมื่นเพชรแล้วนะ เราหมดไปสองหมื่นนะวันเนี้ย อ่ะเราได้ภารกิจ รับภารกิจ เล่นเกมหนึ่งครั้งโอเค อือหือ ถึงได้เพชรทั้งหมดนี่ก็ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้มกับที่เราเสียไป แต่ได้การ์ดสวยมาเล่น อ่ะอย่าลืมนะใครปิดไปเท่าไหร่อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยครับมีใครแนะนำอะไรผมได้ไหมในการปิดเนี่ยเอาแบบไม่ใช้ตังค์นะ แต่ผมก็พอรู้แหละว่าทำไงถ้าแพ็กเนี่ยมันรีอะนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะรีหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแพ็กรีจะเอาเพชรที่ไหนไปเล่นก่อนดูมีอยู่พันเก้าเนี่ยนอกจากจะทำ ไอ ดี หลักนะครับ ไอ ดี หลักเรามีแสนเพชร แสนเพชรเอามาทุ่มกับตัวพวกนี้ผมไม่เอาหรอก <laughs> ว่าไหม แต่อยากได้ว่ะ เกมมันเอาของมาขายว่าแล้วทำไมมันออกแพ็กไอ้นี่มา ออกแพ็กไอ้นี่มาขำรอเลยยังไงก็ไม่ปิดเว้นนี้สินะ จี เอ็ม เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวตูจะเอาคืนเว้นหน้านะครับ ไม่มีอะไรแล้ววันนี้อ่ะโอเคแค่นี้แหละ รู้สึกสิ้นหวังมาก ผมนึกว่าจะเปิดได้สักแบบร้อย มันได้แต่สองใบสองใบอย่างเดียวเลยโอกาส เรทการสุ่มมันแย่มากนะครับเกมนี้ก็รู้ๆกันดีว่าเป็นไงนะโอเคสองหมื่นปิดคริสมาคุ้มไหม ผมสำหรับผมไม่คุ้มนะครับอุ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าตัวมันขยับไม่ได้แล้วโอ้โหลอยเป็นกระดาษเลย โอ้ยมันเป็นภาพกระดาษโอ้โหปลิวไปตามสายลมนะครับ <laughs> มันเป็น สอง ดี มันไม่ใช่ สาม ดี มันไม่ใช่โมเดลนะครับมันเป็นภาพกระดาษ สอง ดี ธรรมดาเลย มันไม่ใช่โมเดลแบบการ์ดพวกเนี้ย เนี่ย พวกนี้มันเป็น สาม ดี อืมโอเคก็ฝากไว้แค่นี้แหละนะครับใครปิดไปบ้างอย่าลืมนะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ถึงวิธีการปิดของมันนะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะปิดมันยังไงอะเพชรไม่พอเพชรหมดแล้วด้วยนะอืมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย